เรามันมีลูกกันสักคนไหมคะ คุณอธิคม เนี่ย เป็นความต้องการของแม่คุณเลยนะ
เรื่องมีลูกอะเดี๋ยวผมจัดการเอง ไม่ต้องถึงมือคุณหรอก
ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณทำแบบนี้พรุ่งนี้ฉันต้องใส่คอเต่าที่พันคอแน่ๆ อากาศมันร้อนนะ คุณนี่ช่างดีกับฉันจริงๆเลย
ทีหลังก็อย่าขัดขืนรู้เปล่าบอกอะไรก็ต้องทำตามนะ
ฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุดเลยค่ะ
อันนี้เอกสารการตั้งครรภ์นะคะ
เอาเด็กออกได้ไหมคะ